เป้าขึ้นนะ
เฮ้ย ช่วยกันดิ มันต้องดูวิถีก่อน
โอ้โหไหลไหล
ได้ไหมดูดิ ฮะ
เนียนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
เอานะปลาโถนะ
yes
รถล้มไง
อุ้ยแล้วขับยังไง
ก็ดูดิรถเข้าไปนู่นไม่มันลื่นมาตรงเนี้ย
คันเร่งมันค้าง
คันเร่งมันค้างมันขึ้นไปนู่นเลย
โยโย่
โยโย่สวัสดีนะครับทุกคน
สวัสดีครับ
ก็คือวันนี้ผมกับพี่เบสเพิ่งคิดแผนออกนะคือผมกับพี่เบสอ่ะบอกงี้ก่อนผมกับพี่เบสอ่ะมาบ้านตาครับก็คือบ้านบ้าน พ่อเออก็คือมาช่วยตาทำบ้านแล้วพี่เบสมาด้วยแล้วแม่ทำงานอยู่บ้าน
Yes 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 yes
yes มัน yes rapper หรือว่าอะไรอ่ะ แล้วทีเนี้ยคือฝนมันตกทุกคนแล้วดูทาง ทางมันมันลื่นแล้วเมื่อกี้ผมขี่ออกมากับลูกใช่ไหมแล้วทีเนี้ยผมเร่งเครื่องมาหน่อยนึงใช่ไหมแล้วนี่มันปัดเว้ยทุกคน
พอดีรถมันแรง
เออรถมันแรงเกินนะเออ
<laughs>
เนี่ยแล้วทีเนี้ยมันออกมาใช่ไหมแล้วผมบิดอะแล้วทีเนี้ยไม่รู้เป็นไรเหมือนคันเร่งผมค้างอะทุกคน มันมาถึงนี่เลยอะทุกคน
น่ากลัวมาก
เออแล้วทีเนี้ยผมก็เลยคิดอะไรออกมี เอฟ ซี คนนึง
ขอมา
เออขอมา
ว่าอยากให้ทำคลิปแกล้งแม่รถล้ม
เออนี่พอดีเลยอันนี้ไม่ได้ตั้งใจนะทุกคนแล้วเมื่อกี้ป๋าไปขอเลือดหมูตามาแล้วพี่เบสก็ต้องแบบว่าเลือดนี่เต็มตัวเลยนะ
อ้อ
acting มา acting มาไหนเราทำท่าแบบเจ็บดิ
เออ เหมือนมาก
เหมือนแล้วเหรอพี่เบสคิดว่าถ้าแม่รู้ว่าพี่เบสอะรถล้ม
เบสว่าไม่น่าจะฆ่าเบสก่อนที่เบสจะตายเพราะรถล้มไปอีกเพราะว่าแพง
ทำไมอะ
<laughs> เสียเงิน
ไม่หรอกแม่ไม่ห่วงรถหรอกแม่ห่วงเองมากกว่า เข้าใจป่ะผมไม่มีพ่อแม่คนไหนห่วงรถมากกว่าลูกเจ้าของหรอกเชื่อสิ
แต่มีนะคนที่
เออช่างมัน
<laughs> ในหนังก็เต็มเลย
เราวางแผนกันก่อนพร้อมนะไม่พูดเยอะ
พร้อมแล้ว โอเค
ป๋าอยากเห็นแล้ว
alright
ใครที่อยากเห็นว่ามันเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยดีกว่า
yes yes
อย่าลืมนะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe yes yes
ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปเตรียมสถานที่กันก่อนเลยเออเดี๋ยวมันจะนานอ่าฮะเดี๋ยวเราจะเอารถลงนะขอเช็คพื้นที่ก่อน <laughs> อีแดงลูกพ่อ
ไม่ต้องเชื่อแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
พ่อขอโทษนะ
เล็กอีก
เดี๋ยวอีกเหรอ
ใช่เล็กอีกตรงนู้นเลย
แล้วตอนเอาขึ้นล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน เป้าขึ้นนะ
เฮ้ย ช่วยกันดิ มันต้องดูวิถีก่อน
โอ้โหไหลไหล
ได้ไหมดูดิ ฮะ
เนียนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
เอานะป้าโทรนะ
yes
พี่เบียดจะแบบว่าโอ๊ยโอ๊ยเจ็บไปนะเวลาป้าพูดอะ
โอเคโอ้ย
เอานะ เอาดิเอาเนียนนะ
โอเคเอาให้เนียนกว่านี้เหรอ
เออเอาเนียนนี้อีก
ให้เนียนกว่านี้เขาไม่ได้ละขนาดนี้ยังได้รางวัลออสการ์
เอาวันออสการ์เอาใช่ เอาดิเอาดิลองดิ
โอ้
เออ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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ลองใหม่ดิลองใหม่ดิ
เออแม่เออ เหมือนไหม ปวดขี้เลย มันปวดขี้จริงๆเนี่ยนะแก นั่นแหละเจ็บนะเป็นปวดขี้
โทษนะโหป้า
แน่นอน
ป้าตื่นเต้นว่ะ ป้าแบบว่ากลัวแม่มึงจะด่าเลย
หัวใจมันจะหลุดมาจากอก เออ
เอาเดี๋ยวโทรก่อนเอา ฮัลโหลเธอ ทำอะไรอยู่มานี่ดิมาบ้านพ่อดิ
เออ
เบรมันรถล้มมาดิเนี่ยมันหลุดโค้งออกมาหน่อยนึงเนี่ยโอ้โหเลือดเต็มเลยเธอรีบมาเร็วเลยนะบ้านพ่อนะ เออเร็ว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 
เออ กลับแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเราทำเลือดก่อนดีกว่า
ตามแผนแล้วไปสิ
เดี๋ยวแม่งมารีบก่อนไอ้สิงโต เดี๋ยวก่อน
โอ้หยุดหยุด
รีบอยู่แป๊บนึงสิงโต
เดี๋ยวให้กิน โอ้โห เป็นริมเลย
สิงโต
เออ
เออเนี่ยถ้าเลือดริ่มไว้ตรงนี้นะแจ๋วเลยฮะ โหแบบเลือดอะ
สิงโต มันกินเรียบเลย ไม่ไม่ได้ใส่กางเกงบิด
ให้เบรกแล้วงอขาลง
อ่าเย็น เออเจ็บจริงเย็น
เดี๋ยวป้าเลือดออกก่อน เอาแขนมาแขนมาแขนข้างนี้
โอ้ต้องล้างตัวอย่างหนัก
อืม
เออเย็น ไม่ได้เจ็บเย็น
แม่มึงจะเชื่อไหมวะเนี่ย
ไม่เหมือนเลยอ่า
ได้อยู่ได้อยู่
ใส่เข้าตูด
เอานะพร้อมนะ
แน่นอนพร้อม
ไอ้สิงโต หนีก่อน เดี๋ยวค่อยกินโอ้โหมึงเนี่ยเดี๋ยวป้าเอากล้องไปตั้งตรงนู้นก่อนรอแม่งมาเดี๋ยวป้าให้ส่งสัญญาณนะพอแม่ใกล้ถึงแล้วเออนะหรือไปอยู่ในป่าสักหน่อยไหมนึกไง
แน่นอน ไม่เอาไม่เอา โคตรตึง
ถึงไหม
ตึงเปี้ยเลย
แม่มึงนานแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะมาถึง
แห้งเลยแห้งกักเลยนะจนริมเลือดจะหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวเบ็ดอะ
เออโอ้โหแล้วรถ น้ำมันน้ำมันไหลออกหมดแล้วมั้ง
ไม่เหลือกลับบ้านแล
เออจากที่ป้าจะกลัวแม่มึงเนี่ยจะโมโหแล้วเนี่ย
้ว
แล้วให้รอนานอยู่ก็กัดเนาะ
เออมันหลอมรวมเป็นเลือดเดียว บ้านก็ไม่ได้ไกลไปขับห้าทีก็ถึงแล้ว
อืมดีหลาไม่มาสักที โอ้ย
นี่มาแล้วดิเสียง
โอ้ยมาแล้วเอ๊ะเอาเอาเนียน
โอ้
อย่ายิ้มนะ
อะไรอ่ะ
รถล้มไง
อุ้ยแล้วขับยังไง
ก็ดูเลยรถเข้าไปนู่นไม่มันลื่นมาตรงเนี้ย
คันเร่งมันค้าง
คันเร่งมันค้างมันขึ้นไปนู่นเลย
ฮะ อุ้ยอุ้ยเมธทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะลูก
โอ้โห
สิงโตแล้วไม่โทรหารถโรงพยาบาลก่อนล่ะ
เดี๋ยวค่อยโทรรอเธอมา
แล้วขับอีท่าไหนอะเราไม่ลงไปอย่างนั้นน่ะ
มันหน่อยเดียวก็บอกอยู่ว่ามันคันเร่งมันค้างขึ้นมา
โอ้ สิงโต
เอาแล้วเธอเอามันขึ้นมาข้างบนเหรอแล้วแข้งแข้งขามันเป็นยังไงเนี่ยตัวออกมา
โอ้ยสิงโตนี้ก่อน
แล้วทำไมเป็นริมๆอะไรขนาดนั้นน่ะ
ก็มันเลือดมันแห้งกว่าเธอจะมาเนาะไม่มีทิชชู่ไม่มีอะไร
แล้วเบสขับยังไงเนี่ย
คันเร่งมันค้าง
อืม
เอาเธอเอาลิ่มเลือดลูกออกทำไม
มา อ่า
ของลูกก็เจ็บ
เออ
สนุก
หนุกอะไร
สนุกมาก
ฟ้าคิดนะ
แหม
อ้า
โหขับ
อ้า
ตาเหลือกตาลานบิดมาเนี่ย
โอ้ตาเหลือกตาลานโอ้
รอต้องนาน
บิดครึ่งนึงเนี่ยอันนั้น
รถก็เยอะแล้วมาหลอกกันอย่างนี้ได้ไงวะให้มันใช่เรื่องหลอกไหมเนี่ย
อ้า
แล้วอะไรแล้วรถอย่างนั้นคืออะไรลงทุนมากเลยเนาะเอามันถลายลงไปข้างล่างเนี่ย
แน่นอน
พุ่งจริงๆ
ใช่มันพุ่งจริงๆ
ถ้าพุ่งจริงๆมันไม่ได้มาอยู่สภาพนี้แน่
มันพุ่งเยอะมาก
เลย แล้วแม่งไม่
มันพุ่งจริงๆ
เออเออ
สงสัยตั้งแต่ไปเห็นมันเป็นริ่มเลือดขนาดนั้นแหละ
เออ
เธอไม่ตกใจเลย
ใช่อุตส่าห์ลงทุนเสียแรง
ระแวงอยู่ไงคิดอยู่ไงว่ามันจริงหรือมันโกหก
โอ้โหถ้ามันเกิดจริงๆนะ
แล้วมาถึงเนี่ยแล้วมาถึงเนี่ยก็คือแบบเลือดอะไรมันเป็นริ่มขนาดนั้นลงทุนมากค่ะ
พอดีมันเอาหมูมาไงแล้วจืดไปหมูเลือดปื๊ดเลยกระฉูดป้างรีบออกมาตุ้ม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 
แล้วไม่คิดเลยว่าเนี่ยโอ้โหอีกคนที่ขับรถมาจากบ้านเนี่ยบึ่งมารถก็เยอะเนี่ย
โอ้โหบึ้ง
ฮะ
จาก X Max กลายเป็นเต่าทางเรียบเลย
เออจริง รอโคตรนานอ่ะ
แม่ก็ต้องระวังไว้แล้วถ้าเกิดแม่รีบมาแล้วแม่เป็นอะไรไปอีกคนล่ะเราก็ต้องระวังป่ะแล้วนี่มันใช่ไหมที่จะมาใครเนี่ยใครใครคิด
ปาคิด
เป็ดคิดไม่แต่มันออก
ไอ้ที่สร้างสรรค์นะไม่เคยมีชอบ
ไม่ฟังก่อน
นี่ไง
จริงๆฟังเธอพวกเธอสองคนฟังฉันแล้วเงียบแล้วหุบปากไอ้ที่สร้างสรรค์แล้วไม่เคยจะทำไม่เคยจะคิดหรอกแล้วก็เวลานั้นอ่ะคนก็มาบ่นมาด่าคนก็มาบอกว่าดราม่าเป็นความคิดไม่สร้างสรรค์นู่นนี่ทำคอนเทนต์อะไรการหัดคิดให้มันดีๆกว่านี้หน่อยไม่ได้หรือไงชอบจริงเวลาคนเขาด่าดิชอบ
ถ้า <laughs>
เอาเธอฟัง
ว้า
ไม่ต้องกินข้าวกันเลยวันนี้อุตส่าห์กำลังทำกับข้าว
ไม่แต่มันหลุดมาจริงๆนะทีแรก
Yes sir
แล้วเนี่ยมันจะพังไหมเนี่ยเอามันขึ้นมาสิ
มันไม่พังมันทนมาสิบปีแล้วยังใช้ได้อยู่เลย
กูยอมแล้ว
นี่แหละเรียกว่าสุดยอด
สรรหามากแล้วเด็กคือยุงแล้วคือเลือดแล้วเอาเลือดมาจากไหนเนี่ย
นี่ไงบ้านพ่อ
รู้ไหมว่าเตรียมการตั้งนานโคตรเหม็นน่ะนั่งเหม็นอยู่
แล้วดูทำมันนี่เนี่ยสงสารมันไหม ฮะสงสารมันไม่ดูทำมันนี่เนี่ยจริงๆมันน้อยไปนะจริงๆทำไมหนูเราไม่เอาลงหนูเราไม่เอาลงเอาลงคูน้ำหนูเข้าพุ่มป่าแล้วมันถึงจะสมบทบาทแบบนี้มัน
<laughs>
มันเบาไปลูกมันเบาไปค่ะนู่นค่ะ
อ่าแล้วมันเป่าไปเดี๋ยวไปลงไปในน้ำเลยก็ได้
ทำพูด
อุ้ยเหี้ยมด
<laughs>
คำพูดว่าเบาไปดูพี่เบส
ไปไงจริงๆเนี่ยมันควรต้องพุ่งลงป่านู้นไปเลยแล้วก็ลงน้ำลงคลองไปเลยมันจะสมบทบาทค่ะอันนี้มันเบา
อืม แต่ก็บื้นมาเลยนะรีบบื้นมาเลยเหมือน
มันเบา
ใช่รีบ
กันนะ
มาก
บืน
หาพี่เบสช่วยป้ารถขึ้นเลย
<laughs>
ทำอะไรที่ลึกกึกกือกันไม่มีอะไรจะทำ
ไม่แต่มันลื่นจริงๆมันลื่นออกมาจริงๆ
โอ้ยอมเลย เนี่ย ดูดิเอออันนั้นนะความมานะของมันอะดูทุกคนดูอะอะอะ
จะไปขึ้นไปท้ายแล้วกัน
ลำบากขนาดไหนเนี่ยลำบากแค่ไหนมันก็ทำดู
เออ
เอออะ
เอาหนึ่งสอง
เออวะ
อะ เออดีป่ะ
หนึ่งสอง
เยี่ยม
หนึ่งสอง
สุดยอดเอาอีกนะวันหลังเอาอีกนะมันน้อยไปเนี่ยแค่เนี้ย
หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เออโอ้หมดหมด
รีบดึงมดกัดด้วย
หนึ่งสอง
เออ
เออ
หนึ่งสอง
เออ
ยอดไหนดูซิ
โอ้หมดหมด
อ่าเป็นไงคะสนุกไหมคะ
เออ ตลกเลยอ่ะ
very strong
ตลกเลย
โอ้มดกัดโอ้มดตะหน่อยด้วยโอ้
หมาก็เห่า มันน่าจริงๆ
อือหือ
สิงโตคิดนะเห็นไม่เกี่ยว
โทษหมาโทษแมวไปเรื่อย
ทำงานวันนี้ก็เหนื่อยพอแล้วนะเราเอาแต่มันเหมือนเหมือนมากเลยนะดูดิ
ใช่
จริงๆถ้าอยากให้เหมือนก็บอกแล้วว่าแค่นี้มันเบาไปนู่นต้องพุ่งลงป่าแล้วก็ลง
เฮ้ยเดี๋ยวไปไปว่ายน้ำเล่นก็ได้นะจริงอ่ะ
เอาไปสิไปเลยค่ะ ไม่แน่จริงนี่หว่าวัดพอกัน
แล้วที่จริงเลือดมันเยอะมากตอนที่เธอยังไม่มาตอนที่เทไปใหม่อ่ะ
ไอสิงโตมันกินดูนี่คือตัวทำลายแผนการขั้นสูงสุด
อืมไม่งั้นจะเนียนกว่านี้เว้ย
ใช่ทั้งคิดทั้งทำลาย กู
สรุป
คันนะดิ
อยากจะแกล้งแม่
ก็สำเร็จอยู่นะใครว่าไม่สำเร็จ
ใช่ แม่บึงมาเลย
เออเห็นไหมตอนแรกบอกต้องพูดจะบึกมารีบบึกมากลัวรถชนอะไรมา
อ่ะ
แล้วบอกไม่สำเร็จ
ฮ่าฮ่า
มันก็สำเร็จอยู่แต่ว่ามันก็ยังเบาไปนั่นแหละนะอย่างที่บอกจริงๆมันควรต้องลงคลองไปเลยมันถึงจะสมบทบาทเออ
ตอนแรกฉันก็จะให้เพื่อนฉันเอาโปรเจกต์ตึงมาด้วยซ้ำไปแต่
มานะมาก
ใช่แล้ว
เพื่อนฉันมันไม่ว่าง
ใช่
หันสรรหาทำกันมากใส่ไม่ดี
ใช่ ใช่
เอาใช่เอาแค่นี้แหละแม่จะไปกลับบ้านไปทำกับข้าวแล้ว
ใช่
ไปแล้วแม่งไปแล้ว
โอ้ย X Max กลายเป็นเต่าทางเรียบแล้ว
เออแล้วแม่งขี่เองแม่งด้วยนะปกติไม่ขี่นะปกติบอกว่ารถหนักนะทุกคนแต่ยังไงความห่วงลูกเอาเอารถมาได้อะ
อะไรล่ะ
ขี่มาได้อะ
แรงอ่ะ
โอ้โห จากแรงๆนี่กลายเป็นเต่าทางเรียบไปแล้ว
โอเคนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกผมสองคนด้วยนะและใครมีไอเดียแกล้งอะไรอีกนะ
เม้นมาได้เลย
โอเคครับทุกคนก็บ๊ายบายก็ถือว่าได้อยู่สำเร็จอยู่นะเรา
ใช่
เออ
ไปตัดผมดีกว่าผมเหมือนแทงตา
เออแต่ผม ไปบ๊ายบาย
เรื่องมาล้างเลือดอีกเหม็นมาก
เออใช่ไป
กดไลค์กดแชร์ yes sir yes sir
เออ yes sir yes sir.